สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะพาท่านมาดูวิธีการย่างหมูด้วยเตาถ่านนะครับ ที่มีไฟ แรงๆนะครับ เราจะย่างกันอย่างไรไม่ให้หมูไหม้นะครับนี่นะครับ เตาไฟแรงๆแบบนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะเอาใบตองกล้วยนะครับ มาวางซ้อนกันสัก3ชั้นนะครับ3ชั้นแล้วนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะเอาเนื้อหมูที่เราหมักไว้นะครับ มาวางเลย นะครับ หมูนี้เราก็หมักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดทับด้วยใบตองอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น3ชั้นเหมือนกันนะครับ พอครบ3ชั้นเสร็จนะครับ เราก็จะ หนีบให้แน่นเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ใบตองมันไหม้เร็วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ วางทับเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ เตาแรงไฟแรงๆแบบนี้นะครับ เราก็จะเอาหมูลงไปย่างเลย จะย่างนะครับ กลับไปกลับมาแบบนี้นะครับ เห็นใบตองมันไหม้นะครับนี่ก็เป็นชั้นนอกนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าหมูเราจะไหม้ เพราะว่าเรามีใบตอง3ชั้นนะครับ แต่ชั้นในสุดมันก็จะไม่ไหม้นะครับ มันก็จะยังคงอยู่สภาพเดิมของมัน ก็จะไหม้เฉพาะ ชั้นที่1แล้วก็ที่2นะครับ ชั้นที่3ก็ยังอยู่ โอเคนะครับ เห็นไหม ใบตองชั้นในสุดนะครับ ก็จะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เนื้อหมูที่เราย่างก็สุก มันก็จะได้สีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะนำไป ทำเป็นเมนูอื่นๆได้นะครับ แต่ว่า สีมันยังซีดๆอยู่นะครับ ถ้าเราอยากให้สีมันสวย เราก็จะนำเนื้อหมูนะครับ ไปย่างกับ ไฟอ่อนๆอีกทีนึงนะครับ ดูนะครับนี่สี น่ากินทีเดียว นี่นะครับเราก็เอามาย่างด้วยไฟอ่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูนะครับสังเกตดูทุกคน นี่นะครับสีก็เริ่มสวยแล้วที่เราดูก็จะไม่มีควันนะครับไม่มี น้ำมันหมูก็จะไม่หยดลงไปนะครับ ก็จะไม่มีควันเลย ครับ หมูมันก็จะค่อยๆแห้งนะครับดู นี่นะครับ สีสวยเลยนะครับน่าทานมาก โอเคนะครับดูถ้า ก็ลองไปทำกันดูนะครับ โอเคนะครับถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ขอ ฝาก กดติดตามให้เราด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ